ธิตการลงทางดิ่งโรยตัวจาก เครื่องบินครับวันนี้ไม่มีเครื่องบินแต่เราใช้ การทดสอบจากท่าโรยตัวด้านหน้านะครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วจะสาธิตแล้ววันนี้เริ่มโก้ อ่านะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับนะครับจะเห็นว่าต้องใช้ด้วยความรวดเร็วนะครับนะถ้าไม่เร็วจะโดนข้าศึกยิงนะครับนะฉะนั้นท่านี้มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับในการที่จะเข้าพื้นที่ของข้าศึกเป็นท่าปกปิดตัวเองนะครับใช้ความรวดเร็วนะครับเมื่อลงมาแล้วต้องรีบวิ่งออกจาก สถานที่ที่ลงมาอย่างรวดเร็วเพื่อไปสนที่กำลังนะครับต่อไปเป็นท่าลงโดยด้านหลังนะครับเป็นท่าพื้นฐานนะครับท่านี้เป็นท่าที่ใช้ในประโยชน์มากมายในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือภัยต่างๆเช่นเข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในห้องที่เกิดไฟไหม้นะครับเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันนะครับท่านี้นะครับจากการแสดงสาธิตของสิบเอกอุทิศจันทนพนะครับเป็นท่าลงในด้านหลังนะครับนะพร้อมแล้วจะแสดงให้น้องๆได้ชมกันณบัดนี้พร้อมแล้ว stand by stand by go อ้าวลงมาครับท่าด้านหลังนะครับอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับสิบเอกอุทิศจันทนพด้วยนะครับนะ แต่ละท่านั้นจะมีประโยชน์ในตัวนะครับท่าด้านหลังนี้นะครับเป็นท่าที่ปลอดภัยสามารถบรรทุก